ของตำรวจผิวขาวที่เล็งไปยังผู้พิพากษาผิวดำ ทุกคนแข็งค้างไม่มีใครกล้าหายใจ แต่นาทีถัดมาสิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ทั้งประเทศต้องน้ำตาไหล เรื่องจริงที่กลายเป็นตำนานแห่งความกล้าที่คุณจะไม่มีวันลืม ห้องพิจารณาคดีเงียบสนิท เพดานสูงโค้งสะท้อนเสียงกระซิบ แสงไฟนีออนสีขาวซีดสาดลงบนพื้นไม้ กลิ่นไม้เก่าเจือกลิ่นหมึกจากเอกสาร ผู้พิพากษาเดวิดวิลเลียมก้าวเข้ามาอย่างสง่างาม ชุดครุยดำสะบัดตามจังหวะเท้า สายตาเขาคมกริบมั่นคง แต่แฝงด้วยความเหนื่อยล้า เขามองไปยังผู้ต้องหา ชายวัยกลางคนผิวขาวนั่งอยู่ สายตาท้าทายแฝงความหยิ่งผยอง ด้านข้างตำรวจนายนั้นยืนตัวตรง เข็มขัดพกอาวุธเงาวับสะท้อนแสงไฟ ชื่อของเขาติดบนนอกเสื้อโรเบิร์ตแมคเคลน คำพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้น เสียงของผู้พิพากษาเรียบแต่นุ่มนวล ทุกถ้อยคำชัดเจน ดังกังวานในห้อง แต่จู่ๆเสียงบางอย่างก็ทำให้ทุกคนหันขวับ โรเบิร์ตก้าวมาข้างหน้า มือของเขาเอื้อมไปที่ปืน เสียงหัวใจเต้นดังในหูของเดวิด กลิ่นเหงื่อของคนรอบข้างเริ่มชัดเจน อากาศหนาวจัดในห้องกลับกลายเป็นอึดอัด คุณทำอะไร เดวิดถามเสียงเรียบ โรเบิร์ตไม่ตอบ เพียงแต่ถอนปืนออกจากซองช้าๆ ปลายนิ้วของเขาสั่น แต่สายตาแน่วแน่ เล็งไปที่ผู้พิพากษาโดยไม่ลังเล ทุกคนในห้องหยุดหายใจ เสียงร้องอุทานจากหญิงชราแถวหลัง กลายเป็นเสียงเดียวที่ดังขึ้นมา เดวิดยังคงยืนอยู่ แม้จะมีปืนจ่ออยู่ตรงหน้า เขาไม่ก้าวถอยแม้แต่ก้าวเดียว แสงไฟกระพริบจากกล้องโทรทัศน์ นักข่าวรีบลุกขึ้นบางคนร้องห้าม บางคนรีบถ่ายภาพ มือข้างหนึ่งของเดวิดค่อยๆยกขึ้น ไม่ได้ยกเพื่อป้องกันตัว แต่ยกขึ้นเพื่อเอื้อมใจ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังจะทำอะไร เสียงของเขาสั่นนิดๆ แต่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ โรเบิร์ตนิ่งไป มือยังคงจับปืนแน่น ลมหายใจของเขาหนักและกระชั้น ทนายอีกคนรีบก้าวเข้ามาขวาง แต่เดวิดยกมือห้ามไว้ เขามองโรเบิร์ตตรงๆดวงตาไม่หลบ ถ้าคุณยิงตอนนี้คุณไม่แค่ทำร้ายผม แต่คุณทำลายสิ่งที่พวกเราพยายามสร้าง เสียงหอบหายใจของโรเบิร์ตดังชัด เขาเริ่มลังเล มือของเขาเริ่มสั่นมากขึ้นกว่าเดิม กลิ่นควันไฟเบาๆจากเครื่องทำความร้อนเก่าลอยมา ปนกับกลิ่นความกลัวที่จับต้องได้ในอากาศ ดวงตาของเดวิดเริ่มมีน้ำ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเสียใจ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง เด็กชายคนหนึ่งที่นั่งกับแม่เอ่ยเบาๆแม่ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นกับผู้พิพากษาด้วย แม่ของเขากอดลูกแน่น แต่ไม่มีคำตอบใดหลุดออกมา แล้วทันใดนั้น โรเบิร์ตลดปืนลงช้าๆเสียงโลหะกระทบกับซองปืนเบาเหมือนฝัน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสน ดวงตาของเขาแดงก่ำมือสองข้างเริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เหมือนกับเพิ่งรู้ตัวว่าทำอะไรลงไป เดวิดยังคงยืนนิ่ง แต่ภายในหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ภาพของอดีตหลังไหลเข้ามา เขาเคยถูกด่าทอ ถูกสบประมาทตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนกฎหมาย แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ และวันนี้ เขาไม่เคยคิดว่า ความเกลียดชังจะเข้ามาใกล้ตัวถึงเพียงนี้ เสียงฝีเท้ารีบเร่งจากด้านหลัง เจ้าหน้าที่ศาลวิ่งเข้ามาล้อมโรเบิร์ต แต่มือของเดวิดยกขึ้นอีกครั้ง ไม่ต้อง เขาพูดชัดถ้อยชัดคำ ให้เขาออกไปด้วยตัวเอง โรเบิร์ตมองเดวิดนิ่ง เหมือนพยายามหาความหมายในดวงตาคู่นั้น ก่อนจะหันหลังเดินออกจากห้องอย่างช้าๆ บรรยากาศยังคงเงียบ เหมือนโลกหยุดหมุน ไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับ เดวิดหันไปมองทุกคน แววตาแต่ละคนมีทั้งน้ำตาและคำถาม แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยเสียงแรก เขาหายใจเข้า เสียงลมหายใจแผ่วเบาแต่มั่นคง แล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีใครลืมได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกระสุนปืน แต่มันคือเรื่องของหัวใจ วินาทีนั้นเอง เสียงสะอื้นแรกดังขึ้นจากมุมห้อง ตามด้วยอีกเสียงและอีกเสียง ทั้งห้องเริ่มมีเสียงร้องไห้ บางคนปาดน้ำตา บางคนหลบสายตากันเองด้วยความละอาย ผู้พิพากษาผิวดำที่ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ได้เพียงแค่รอดชีวิตจากปลายกระบอกปืน แต่ยังเปลี่ยนใจของใครบางคน และทิ้งร่องรอยลึกไว้ในใจของทุกคนในห้องนั้น เสียงนาฬิกาบนผนังเดินอย่างสม่ำเสมอ ติ๊กติ๊ก แต่ในหัวของเดวิดยังเงียบ เขานึกถึงใบหน้าของเด็กชายในห้องพิจารณาคดี แววตาใสซื่อที่ถามคำถามหนึ่ง คำถามที่ยังค้างอยู่ในอากาศ แม่ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นกับผู้พิพากษาด้วย คำถามนั้นไม่ใช่แค่ของเด็ก แต่มันคือเสียงสะท้อนของสังคม ของความไม่เข้าใจที่ฝังรากลึก เดวิดลุกขึ้นจากโต๊ะ เดินไปที่ชั้นหนังสือ หยิบแฟ้มหนึ่งออกมา ในนั้นเต็มไปด้วยจดหมาย จากนักศึกษา จากครอบครัวผิวสี จากคนแปลกหน้าทั่วประเทศ เขาเปิดอ่านทีละฉบับ ลายมือแตกต่างแต่หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอโทษและหวัง บรรยากาศในห้องอบอวลด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นพลังของคำพูด ของความจริง ของศักดิ์ศรีที่ไม่ต้องตะโกน แล้วเขาก็หยุดที่จดหมายฉบับหนึ่ง เป็นลายมือของเด็กชายคนนั้น คุณผู้พิพากษาผมขอโทษแทนผู้ใหญ่คนนั้นครับ เดวิดหลับตาลงช้าๆ น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนกระดาษ เขาไม่ได้ร้องไห้เพราะความเจ็บ แต่เพราะความหวังเล็กๆ ที่ยังคงมีอยู่ในใจของเด็กคนหนึ่ง และในใจของเขาเองก็เช่นกัน เสียงนาฬิกาบนผนังเดินอย่างสม่ำเสมอ ติ๊กติ๊ก แต่ในหัวของเดวิดยังเงียบ เขานึกถึงใบหน้าของเด็กชายในห้องพิจารณาคดี แววตาใสซื่อที่ถามคำถามหนึ่ง คำถามที่ยังค้างอยู่ในอากาศ แม่ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นกับผู้พิพากษาด้วย คำถามนั้นไม่ใช่แค่ของเด็ก แต่มันคือเสียงสะท้อนของสังคม ของความไม่เข้าใจที่ฝังรากลึก เดวิดลุกขึ้นจากโต๊ะ เดินไปที่ชั้นหนังสือ หยิบแฟ้มหนึ่งออกมา ในนั้นเต็มไปด้วยจดหมาย จากนักศึกษา จากครอบครัวผิวสี จากคนแปลกหน้าทั่วประเทศ เขาเปิดอ่านทีละฉบับ ลายมือแตกต่างแต่หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอโทษและหวัง บรรยากาศในห้องอบอวลด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นพลังของคำพูด ของความจริง ของศักดิ์ศรีที่ไม่ต้องตะโกน แล้วเขาก็หยุดที่จดหมายฉบับหนึ่ง เป็นลายมือของเด็กชายคนนั้น คุณผู้พิพากษาผมขอโทษแทนผู้ใหญ่คนนั้นครับ เดวิดหลับตาลงช้าๆ น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนกระดาษ เขาไม่ได้ร้องไห้เพราะความเจ็บ แต่เพราะความหวังเล็กๆ ที่ยังคงมีอยู่ในใจของเด็กคนหนึ่ง และในใจของเขาเองก็เช่นกัน เดวิดถือจดหมายนั้นแนบอก หัวใจเต้นช้าแต่มั่นคง เหมือนกำลังรับฟังเสียงบางอย่าง ที่เงียบมานาน เขาเดินไปที่หน้าต่าง แสงแดดเย็นยามบ่ายทอดผ่านม่านบาง ละอองฝุ่นลอยในอากาศราวกับเศษความหวัง เสียงจากถนนไกลๆดังแผ่วมา เสียงรถวิทยุและเสียงหัวเราะของเด็กๆ เหมือนโลกภายนอกยังไม่รู้ว่าอะไรเพิ่งเกิดขึ้น แต่ในใจของเดวิด มันคือการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่จากเสียงปืน แต่จากการเลือกที่จะไม่ยิง เขาหยิบปากกาขึ้นมา เขียนตอบจดหมายนั้นด้วยลายมือที่นิ่ง ทุกคำเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยพูด ขอบคุณที่เธอเห็น ขอบคุณที่เธอกล้าถาม และขอบคุณที่เธอยังเชื่อว่าความดีงามยังมีอยู่ เดวิดวางปากกาลง มองจดหมายนั้นอยู่นาน ก่อนจะพับมันอย่างบรรจง เขาเดินไปหย่อนมันลงในกล่องจดหมายของศาล กล่องที่ปกติรับแต่เอกสารทางกฎหมาย แต่วันนี้มันรับข้อความของหัวใจ เขายืนอยู่ตรงนั้นสักพัก สายลมเบาๆพัดผ่าน นำกลิ่นของวันใหม่มาด้วย เดวิดหลับตาสูดหายใจลึก เหมือนเตรียมตัว ไม่ใช่เพื่อต่อสู้กับความเกลียดชังอีกครั้ง แต่เพื่อต้อนรับวันที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แม้มันจะมาอย่างช้า แต่มันก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เสียงนกร้องเบาๆดังจากกิ่งไม้ใกล้หน้าต่าง แสงแดดอ่อนเริ่มสาดผ่านใบไม้ ตกกระทบพื้นหินเก่าใต้เท้าเดวิด เขายืนอยู่นิ่งๆ ดวงตากวาดมองรอบบริเวณ แต่ในความเงียบเขากลับได้ยินเสียงในใจชัดเจน เสียงของแม่ในวัยเด็กที่เคยบอก อย่าให้ใครมาบอกว่าเจ้าทำไม่ได้เพียงเพราะสีผิวของเจ้า คำพูดนั้นยังฝังอยู่เหมือนลมหายใจ เดวิดยิ้มบางๆ ไม่ใช่เพราะทุกอย่างดีขึ้นในทันที แต่เพราะเขารู้ว่าเขาได้เริ่มบางอย่างแล้ว ประตูด้านหลังห้องโถงเปิดออก ชายผิวขาววัยกลางคนในเครื่องแบบตำรวจเดินเข้ามา ไม่ใช่โรเบิร์ต แต่เป็นหัวหน้าหน่วยสืบสวนของเมือง เขาเดินมาช้าๆหยุดตรงหน้าเดวิด สายตานิ่งมีทั้งความเคารพและความละอาย เขายกหมวกขึ้นก่อนจะพูดเบาๆ ผมอยากขอโทษแทนสิ่งที่เกิดขึ้น เดวิดพยักหน้า ไม่มีคำพูดใด แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจ และผมอยากให้คุณรู้ว่า ชายคนนั้นพูดต่อ เรากำลังเปลี่ยนแปลงและเราจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีก เดวิดยื่นมือออกไป อีกฝ่ายจับไว้แน่น มันไม่ใช่การให้อภัยทั้งหมด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง เสียงกระดิ่งลมเบาๆดังจากมุมอาคาร ลมพัดใบไม้ปลิวลงพื้น เหมือนโลกกำลังค่อยๆเยียวยาตัวเอง และในใจของเดวิด ไม่มีความกลัว มีเพียงความเชื่อ เชื่อว่าแม้การเปลี่ยนแปลงจะช้า แต่ถ้าเรากล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความไม่ยุติธรรม วันหนึ่งความยุติธรรมจะไม่ใช่แค่คำพูด มันจะกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ เหมือนมือที่จับกันไว้แน่นในวันนั้น ท่ามกลางแสงอาทิตย์ของความหวังที่ไม่เคยดับ มือที่จับกันไว้ค่อยๆคคลาย แต่สายตาทั้งสองยังคงเชื่อมโยงกันอยู่ เหมือนต่างฝ่ายต่างเข้าใจโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด หัวหน้าหน่วยสืบสวนเดินจากไป เหลือเพียงเดวิดที่ยืนอยู่คนเดียวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้รู้สึกเดียวดาย เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากบันได ชายหนุ่มผิวดำในชุดสูทเดินเข้ามาใกล้ เขาอายุราวยี่สิบต้นๆใบหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ท่านผู้พิพากษาเขาเรียกเสียงเบา เดวิดหันไปมอง แววตาของเขานิ่งแต่เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น ผมชื่อเอไลจาครับ ผมเป็นนักศึกษากฎหมายปีสุดท้าย วันนี้ผมอยู่ในห้องพิจารณาคดีนั้น เดวิดพยักหน้าช้าๆ ยังไม่พูดอะไร ปล่อยให้ชายหนุ่มพูดต่อด้วยหัวใจของเขาเอง ผมแค่อยากจะบอกว่า สิ่งที่ท่านทำมันเปลี่ยนชีวิตผมไปแล้ว ผมเคยไม่แน่ใจว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงไหม แต่วันนี้ผมเห็นมันด้วยตาของตัวเอง เดวิดยิ้ม ยิ้มที่เต็มไปด้วยความภูมิใจและความหวัง เขาตบไหล่ชายหนุ่มเบาๆ งั้นต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเธอแล้ว ปกป้องมันให้เหมือนที่ฉันทำ เอไลจาพยักหน้าทันที น้ำตาคลอในดวงตา เขายกมือขึ้นจับมือเดวิดแน่น ภาพของคนสองรุ่น ยืนอยู่ใต้แสงแดดยามบ่าย ท่ามกลางความเงียบที่เปี่ยมไปด้วยพลัง มันไม่ใช่แค่วันหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการส่งต่อความกล้า จากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นถัดไป หลายวันผ่านไป ข่าวเหตุการณ์ในห้องพิจารณาคดีเริ่มจางหายจากหน้าหนังสือพิมพ์ แต่เรื่องราวนั้นยังคงอยู่ในใจของใครหลายคน หน้าศาลกลางเมืองมีดอกไม้ปักไว้เงียบๆ ไม่มีเสียงโห่ร้องไม่มีป้ายประท้วง มีเพียงกระดาษแผ่นเล็กที่เขียนว่า ขอบคุณสำหรับความกล้าที่ไม่ใช้ความรุนแรง เดวิดยังคงทำงานในห้องเดิม โต๊ะเดิมกาแฟถ้วยเดิม แต่ในใจเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาเริ่มบรรยายพิเศษในมหาวิทยาลัย พูดเรื่องศักดิ์ศรีของความยุติธรรม มีนักศึกษาหลายคนมา บางคนเพียงนั่งฟังเงียบๆ บางคนจดตามทุกถ้อยคำ แต่ในทุกครั้งที่เขาพูด เดวิดไม่ได้หวังเพียงคำชื่นชม เขาหวังว่าเมล็ดเล็กๆของความกล้า จะเติบโตในใจของคนรุ่นใหม่ ในจดหมายฉบับสุดท้ายที่เขาเขียนถึงเอไลจา เขาปิดท้ายด้วยประโยคหนึ่ง ความยุติธรรมไม่ใช่เพียงคำตัดสินในห้องพิจารณาคดี แต่มันคือการตัดสินใจที่เราทุกคนต้องทำในทุกวันของชีวิต เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างห้อง แสงแดดยามเย็นสาดเข้ามาเงียบๆ เงาของเดวิดทอดยาวบนพื้นหินเย็น และในความเงียบนั้น หัวใจของเขาเต้นอย่างสงบ เพราะเขารู้ว่าเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และความยุติธรรม ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ในหัวใจของผู้คนที่กล้าจะเชื่อแม้ในวันที่มืดมนที่สุด